ຄືຊິແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ໂຕເນາະ ຂະຫຍະຢູ່ ມີແຕ່ຫຼອກໄຟພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ໂດຍ.
ເປີດ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຮອດສະພົງສະພານລອຍບາດນີ້ ແມ່ນສະພານລອຍ
ພານລອຍບາດ
ບໍ່ແມ່ນສະພານໄປໃສ ຂ້າມໄປໜອງຄາຍພຸ້ນຫຼືຈັ່ງໃດ? ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ໂອ້ ຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍເຕັມຢູ່ ຈັກຢູ່ເສັ້ນໃດນີ້ບໍ່ຈັກເລີຍບາດນີ້ ຢູ່ແຖວນອກໆເມືອງແດ່ຈັກໜ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ທັນໄດ້ຮອດຕົວເມືອງຄັກດອກ ແຕ່ຊິຫາພັກຢູ່ແຖວນີ້ກ່ອນ ເພາະວ່າມັນເຂົ້າໄປໃນເມືອງຫຼາຍ ບ້ານພັກມັນແພງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕ ໃສເດ້ໂຮງແຮມ ໂຮງແຮມຫຼືວ່າບ້ານພັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ມາກັນສອງຄົນ ບໍ່ຈັກທາງໄປທາງມາຊ້ຳບາດ. ຫິວເຂົ້າຢູ່ບໍ່ນ້ອງເມກ?
ກໍບໍ່ໄດ້ຫິວປານໃດ.
ບໍ່ຫິວບໍ່? ໝີ່ເຜັດ ແຕ່ວ່າຄືຫຍັງວະ? ໄປຫານອນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ ໄປນອນໄປພັກເລີຍ.
ນອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ບໍ່?
ນີ້ບໍ່?
ໂຮງແຮມ
ໂຮງແຮມແສງຫຍັງ? ແສງອິນ
ອິນຄຳ
ອິນຄຳ ໃສ ຄືລຶກລັບແທ້.
ຢູ່ໃນມັນບໍ່?
ເປັນຕາຢ້ານແທ້ ຜົມລືມໄປເລີຍ ແສງອິນຄຳ. ຢູ່ເສັ້ນໃດທີ່ ຫຼາຍເສັ້ນກໍໄດ້ຜ່ານໆ ເສັ້ນທາງກໍໄດ້. ຫາບ້ານພັກກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນພັກພູຜາ <laughs> ຕາຢ້ານ ຕາຢ້ານແທ້. ເອົາເລີຍກັບພູຜາເດີ ເສຍເດ້ບາດ. ຈອດຢູ່ໃສ?
ภูผาภูเขาเลยเหรอ ห้องยังว่างอยู่มีอยู่บ่ ห้องเท่าไหร่ โดย ฮะแม่นแม่เอาสองห้อง โอเค ไป คืนละ250,000พี่น้องเลยโอ้ย250,000เขียแท้ เสียงกแกกแกกแก ฮะ เข้าบ่ได้บ่ ไปซั่น โอ้ โบกรถดีขนาดพุ่น โอเค โอเคช็อกโกแลตโดย ใส่ ได้บ่ โอเคบ่ ไปซั่น ไปนอนแล้วแบบบ่ไหวแล้วชะเงิบชะเงิบก็ยังดีเฮ้ย ไป เบิ่งห้องเบิ่งหาก่อนแป๊บนึงโอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อน ดูสิได้ จะอี มีห้องไรระบาดนะ โอ้ย ใช่ เอ้า ห้องใดเนี่ย สอดมาพี่ก็ ห้องใดน้อง โดย สวัสดี เอาสองห้องแปะกันเพื่อน มันจังบ่ย่านนะ
แป๊บนึงเจ้านายจะเปิดไฟให้ ด้วยเลย ก็มาทางแป๊บนึงครับ
ใช่ คือบ่หุ่ง
จักหน่อยเขาเปิดไฟ
ฮะ โพดโผ โอ้ย เพื่อสิได้นอน มา พี่น้องเอ๋ย
เอาแม่นให้เปิดสองห้อง
แม่นมาเท่าไรก็
พอดี300,000
ฮะ300,000 กีบ300,000สองห้อง
สองห้อง250,000พอดีสิ
ฮะ
ห้องละ250,000เด้
ห้อง250,000
โดย
สองห้อง ตด
สองห้องสี่
ฮะ500,000 เท่าไรห้องละ250,000
สองห้าพอดีห้า
เท่าไรสองห้อง
สองห้องพอดี500,000
เอากินอีกว่า300,000จ้ะโอ้ยตายลุกแบบนี้ว่าออกไปเลย มี300,000มันบ่500,000เลย
คิดว่า
500,000ข้างในบ่นี่
ครับ
โอ้ยตายเมียนบ่ได้นับเบิ่งดู
ได้ขอบใจ
เมาบ่
บ่ได้
ฮะห่วย หน่อยหนึง โอ้เบิ่งลองเบิ่งใช้อันนี้ เอ้า โอ้ยตายดอก เบิ่งกันเด้อ เย็ดอยู่บ่ เมื่อยพี่น้องเพื่อสิได้นอนก็ได้ จักโมงจักยามแล้วบัดนี้ คือดังซะอีก็ได้ เอ้ย 2:30 ตี 2:30เกือบตี 3เกือบ 3 โมง ไปเบิ่งห้องน้องเมฆอยู่ไส <laughs> โอ้ยเอา สบายดีน้องเมฆเอาสบายดีตอนบ่ดึกแล้ว แจ้งแล้ว เพราะว่าบ่เตียงในนี่ได้พี่น้องเอ้ย นอนนำกันแต่นอนบ่หลับถ้ามีคนนอนนำเนี่ยมันก็คอกแคกๆต้องนอนผู้เดียวมักเงียบๆสงบสงบน้องเมฆก็มักเงียบคือกัน ฮอดเรียบร้อย ฮอดห้องเรียบร้อยบาดนี้เนาะเปิดลองดูเย็นอยู่บ่เอฮะ ได้อยู่ได้แล้ว เห็นบ่ คืนละ 250,000 พี่น้องเนาะเป็นเงินบ้านเฮาเอ้ยบ่แม่นเป็นเงินฝั่งไทยก็ ประมาณ400ซะประมาณนี้แหละประมาณ400นี่แหละ เนาะ ไปชนะในน้องเอาขึ้นมาแล้วบ่เอาบ่ ฮะ โอเคเนาะไปพักผ่อนบัดนี้จังว่ากันมื้ออื่นก็ ประมาณ นัดเราก็ประมาณ 10 โมง เพื่อตื่นสวยแล้วมันป่านนี้ยังบ่ได้นอนอยู่พี่น้องเนาะ ก็เฮาตื่นแต่9 โมงก็ได้ แล้ว10 โมงออกเดินทางเนาะ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยถ้าตื่นเช้าบ่ไหวแน่นอนนี่ ไปพักผ่อนเนาะเด้อโดย ไป เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปบ่เว้าหลายใหญ่กันห้างฮอดห้องเรียบร้อยแล้วเด้บาดนี้ น้องเมฆก็พักผ่อนก่อน น้องเมฆพักผ่อนน้องเตียงก็สิพักผ่อนคือกันบ่ไหวแล้วเมื่อย เอ้าพี่น้องเอ้ย ไฟมันก็สิมืดๆแน่บ่แจ้งบ่หุ่งได้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัย หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วนครหลวงเวียงจันทน์ พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ห้องพักห้องเช่าเป็นที่เรียบร้อยดึกจนที่ตี 3ละ หรือว่าจนที่ 3 โมงเช้าแล้วเพิ่นจึงสิลุกนึ่งข้าวแล้วแหละพี่น้องเนาะ บ่เตียงก็หากสิมาฮอด โอ้มื้ออื่นก็ พี่น้องนัดแล้วจัก 10 โมงบ่ไหวตื่นเช้าบ่ไหวดอกนอนเนี่ยแต่เพื่อสินอนก็ 4-5 โมงบ่จักอย่างน้อยก็ได้พักจัก 2 3 4 ชั่วโมง ก็ยังไคเนาะพอได้พักสายตาจักหน่อยพี่น้องบ่ไหว เมื่อยขับรถยาวเลย480 กิโลหรือว่า480 หลัก เกือบ500ตีใช้ มาแต่บ้าน น้องต้าบ้านน้องปลานี่ประมาณ500 หลักพอดี500 กิโลพอดีเพราะว่า เฮาลงมาแต่พุ่นแล้วก็โค้งมาพี่เลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปถ่ายคลิปอยู่บ้านน้องปลาก่อนจึงกลับมา ก็ <coughs> ยิงยาวเลยบ่ได้แวะใส่แวะจะกินข้าว อยู่ท่าแขกนั่นแหละแล้วก็ยิงยาวเลยบัดนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่า ย่านมันดึกมันดื่นแหละก็ยังดึกอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวใดบ่เป็นหยังฮอดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยฮอด อย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังได๋ก็บ่เตียงขอตัวพักผ่อน หาหลับหานอนก็ได้บัดนี้บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาก็ยังดีอยู่ที่มันยังค้างอยู่ บางหม่องบางบ่อนก็ย้านเพิ่นปิดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็ได้ บ่แม่นย้านเพิ่นปิด ย้านมันเต็ม ย้านคนเต็มหั้นนะเนาะ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็สิไปเบิ่งรถให้ทางกู้ภัยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้แบบใดจั่งใดก็ไปติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็สบายดีฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจั่งว่ากัน เบิดแฮงละ เมื่อย เมื่อย บ่ไหว